อันนี้มึงจะพากูไปไหนเนี่ย
ไปบ้านกูดิ
บ้านมึงทำอะไรวะ
เออ ฮะ
ไปทำอะไร
โอ้ยเชิญไปซักผ้าอันนี้เปิดคลิปแล้วเหรอ
เปิดแล้วเปิดเลยกูเปิดอย่างนี้แหละ
ใส่แมสนี่รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
อ๋อ ไม่อยากใส่แมสใส่เดี่ยวกับมึงได้ไหม
โอ้ยสัตว์
นี่เลยวันนี้อยู่กับเพื่อนนะครับ เป็นเพื่อนที่
จริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนมันหรอก
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมล่ะกูไม่ดีเหรอ
อันนี้เปิดช่องแล้วนะไอ้ฝากไปติดตามช่องหมักฝวบด้วยนะครับผม
เปิดแล้ว อ๋อต้องมีคลิปพาไปอ่างนั่นแหละทางนั้นนะ
อ่างอะไร
ฮะอ่างห้วยยางเลย
อ๋ออ่างห้วยยางอ่างห้วยยาง
เอ้ย
อ่างน้ำจุดกลางเต็นท์อ๋อโอเคโอเค
อ่างน้ำ ไปนวดสักหน่อย
อ๋อไปนวดอยู่ที่นี่
อ่า
ไอ้สัตว์มึงไปไม่ได้
นี่เดี๋ยวมึงจะพากูไปไหนสรุปเนี่ย
ไปบ้านกูดิพาไปร้านกาแฟดีๆร้านหนึ่งแถวบ้าน
ไป เฮ้ยน่าสนใจนะ
เฮ้ยร้านนี้มันเขาก็โปรโมทมาเยอะแล้วแหละแต่กูอยากไปกับมึงไงกูไม่เคยไปกับมึงเพราะร้านนี้มันอยู่ใกล้บ้านกู
ใกล้บ้าน
ชื่อร้านว่าแอร์เพลนปาร์ค
แอร์เพนพรัก
มีเครื่องบินใหญ่ๆจริงๆผมก็เป็นคนซื้อไว้เองอะแหละ
จริงไหม
จริง
ทำไมกูต้องเชื่อมึงด้วยวะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ไป let's go
ไปลุย ถึงแล้ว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  หลอกกูมาบ้านอีกแล้ว ขออนุญาตถ่ายบ้านนะครับ
เออบ้านกูนี่แหละก็จะรกๆหน่อยไอ้เหี้ยมาก็ไม่บอก
ให้กูทำตัวตามสบายเลยไหม
แล้วแต่มึงอ่ะ
เอาจริงไหม
ก็มันคือบ้านของมึงก็ได้
โอเคแต่เอาน้ำให้กูหน่อย
ฮะ
เอาน้ำให้กูหน่อย
มันก็เกินไปแค่กูได้ใช้ ยื่นบ้านกู
ไม่คิดว่ากูเข้าบ้านได้ไหม
ฮะ
กูเข้าบ้านไม่ได้นะ
เข้าได้ไอ้เหี้ยโอ้โทษทีเดี๋ยวกูเอากระจกหกเหลี่ยมออกให้
จุดธูปให้กูยัง
ฮะ
จุดธูปให้กูเข้าบ้านก่อน
กูหาก่อน เอามึงเข้ามาเหอะไอ้เหี้ย เข้ามานานหน่อย
เนี่ยรู้ได้ไงว่าหน่อย เห็นแล้วนะ โอ้มีดูดยาเส้นด้วยครับท่าน ไอ้ดูดยาเส้น กูมาไหนให้กูเข้าหน้าบ้านให้กูมาอยู่ข้างบ้าน
เชื่อลูกกูหาย ลูกกูหายไปไหนวะ
ลูกหาย
ไปพบม้ากู
มึงบอกว่าลูกมึงหายกูนึกถึงหนังเรื่องร่างทรงเลย
ฮะ เดี๋ยวไม่ได้ดูเฮ้ยอย่าเพิ่ง spoil เปิดอาณาจักรของตัวเอง มาเดี่ยว
อาณาจักรอาณาจักรสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นิวเดย์ลูกใครมา
ชื่ออะไรนะ
ชื่อนิวเดย์
ชื่อน้องนิวเดย์เอาแล้วอีกคนหนึ่งอะชื่ออะไร
คนไหน มึงก็พูดไปทั่วกูก็ต่อยแม่งเลย
ไม่ตื่นเลย
ตาเอ๋ลูก ตาเอ๋
มองมอง
อ่านแล้วยังคะลูก ป้าเองลูกป้า เขาก็ก่อนเนี่ยเข้าช่องลุง Yeaw เลยลุง Yeaw ถ่ายช่องอยู่
ไหนนิวเดย์บอกมือบ๊ายบายหน่อย
บาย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 ช่องก่อนบายบายแฟนคลับลุง
เอาไม่ใช่
Yeaw ก่อน
อันนี้นอนนอนหรือว่าเพิ่งตื่นครับ
ฮะ
มองมองมอง
เพิ่งอาบน้ำเพิ่งมาจากโรงพยาบาลเซิร์ฟ
เพิ่งอาบน้ำ
โดนรถกูเฮ้ยใจเย็นกูยังผ่อนไม่หมดกูยังผ่อนไม่หมดกูจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะโชว์เล่นเซิร์ฟ
ไม่ได้เซิร์ฟนี่หว่า ลมนะมึง ระวังหมาไล่ หนักอะไรแย่หนักนะ
มาจัดมาขอสักหนึ่งท่า
กูทำไม่เป็น
นะ
ล้มดิถ้าทำก็ล้มอ่ะ กูเล่นเป็นที่ไหนล่ะไอ้บ้า ฉลาดนะมึง ระวังหมาล่ะ ประเด็นคือมึงจะกลับมายังไง
ดูเอาสเก็ตบอร์ดมาล่อ เอาไปใครจะเล่น นี่เอานี้ไปเล่นได้ไหม
คุยจะได้รถลูกกู รถหาอะไรรถลูกกู
เล่นได้เหรอกูนั่ง
เล่นที่อะไรของรถลูกกู ไปเจอที่แอร์เพจ
2,000 years later.
ถึงแล้ว เดี๋ยวจะไปเช็คเครื่องก่อนว่าเดี๋ยวจะบินไป
ใช่ผมซื้อไว้เองเครื่องบินลำเนี่ยผมซื้อไว้200 ล้านตังผมด้วย
ใช่เหรอ กูก็เพิ่งซื้อต่อจากมึงมา
ใช่เหรอกูไม่รู้เรื่องเลย
มึงขายกู199เอง
ไหนมึงเอาไฟได้ไหนมาซื้อกับกู ไปดูกัน
ไปไป
ทางเดินเนี่ยกูทำไว้40 ล้าน
40 ล้าน
40 ล้านหลอดไฟเนี่ยดวงละแสนนะมึงกูซื้อมาใส่ไว้อะ
โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย
เออกูสุดยอดแล้วเศรษฐีโคราช
<laughs> มึงจะเป็นเจ้าของทุกที่เลยไม่ได้นะไอ้สัส
มึงพูดเกินไป
<laughs>
ก็เป็นไงครับน้องๆอาณาจักรของพี่อะครับ200 ล้านเครื่องบินของพี่ พี่สร้างไว้นะครับก็ไม่มีอะไรมากพี่ก็แค่อยากจะมาอวดเศรษฐีโนนหนึ่งโคราชถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดจะไปตบถึงที่เลยแล้วอย่าลืมฝากช่องหมักฟอร์ม Channel ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วย
ขึ้นตรงไหน
ตรงนี้เลย
ขึ้นตรงนี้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 
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย